คือว่าเขาเจ้าย่างกายอยู่กินก็บ่เห็น พี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานมื้อนี้ผ่าสายฝนมาเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยลุงป้าน้าอาผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อสบายดีพี่น้องทุกอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ผ่าฝนพี่น้องพาพี่น้องผ่าฝนมาเก็บเห็ดพี่น้องอยู่ตามป่ามื้อนี้ขี่รถอีต๊อกต๊อกมานากับแม่เนาะฮอดนาก็ประมาณอยู่สิบโมงนี่แหละแล้วก็เลยว่าสิมาเก็บเห็ดบัดนี้พี่น้อง แม่บอกว่าไปหาเก็บเห็ดแกงเด้อว่ากินแกงตอนเที่ยงว่ะกาก็เลยว่าสิไปเก็บตอนนี้พี่น้อง ฝนก็กำลังรินยิๆอยู่พี่น้องตอนนี้นะ อ่านี่น้ำให้นาพี่น้องปาดพี่น้องนี่ สองดอกเรียงกันอยู่ลอยซอยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ปาดโต มาสวยก็ยังหมานอยู่เด้พี่น้องนี่ ปาดโต หมานหมานพี่น้องมาเก็บนำกันจ้านี่ ปาดโต เออเออปงอะไรไว้กับบ่ได้ไหน พี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมา มานำกันเลย มาเก็บกันสองดอกทำอิฐพี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานมื้อนี้ผ่าสายฝนมาเลยเด้อพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องกด ติดตามให้กันให้เด้อแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้กันให้เด้อป้าดอกบักใหญ่นี่ โอ้ยอ้วกคักเลยนี่ นี่พี่น้องเอ้ย ป้ามามาหอบสวยๆกับหมานอยู่เด้นี่ นี่ เฮ้ย ดอกที่สองก่อนมานี่ เบิ้งอันนี้ก็ไปดู มื้อนี้ขี่รถอีตอกตอกเอาเพิ่นมานำได้มื้อ เอามาตัวหนึ่ง มาพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่คัก นี่ นี่นี่ พี่น้อง พี่น้องสองดอกแรกแหกหมานจ้านี่ งามงามโอ้ยสองดอกพี่น้องเอ้ย สองดอกแล้วมันหมานเด้อไปพี่น้องไปกันต่อ ดอกที่สี่พี่น้อง
เก็บนำกันนะ นี่
หาพอได้แกงแลงแกงอันตอนเที่ยงพี่น้องกับแม่ ออกมานาสองคนมื้อนี้เอาตัวนี้พี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งเอาตัวนี้ งามอยู่เด้นี่ นี่ มาเก็บนำกันเด้อ คือว่าเขาเจ้าย่างกายเมื่อกี้นี่ก็บ่เห็น นี่ มันหมานพี่น้อง นี่ คือว่าอาบน้ำอยู่นะแมงวันคือตอมนะ อ่าตัว นี่นี่นี่พี่น้องไป เออดอกนี้คือสิแม่นงัวงัวฮักก็บ่จักนี่พี่น้อง งัวเหยียบมาสวยเลยนี่ พาโต มาพี่น้อง นี่ อ่าขนาดคนกายวื่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย คนเลาะกายเมื่อกี้นี่มักหลายๆหมู นี่ นี่ บานแล้ว แต่ยังแข็งอยู่เลย งัวมีแต่งัวดมพี่น้องคันแบบนี้แหละ แล้วคันคนบ่เห็นแล้วงัวดมแล้วมันสิหักสิหยัง นี่ นี่ พี่น้อง ฮ่าดอกแรก อันได้เทื่อทำอิฐของปีเด้อพี่น้องนี่ อันนี้คือเห็ดโป่งพี่น้องภาษาลาวเอิ้นเห็ดโป่ง หรือว่าบางคนก็เอิ้นเห็ดไข่พี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้อง ดอกบักใหญ่นี่ป๊า หากะออกเทื่อทำอิฐเลยเด้อนี่พี่น้องปีนี้ ออกแต่หัวปีขนาดป๊าดทุกคน ดอกใหญ่เอาเมียนปิ้งป่นพี่น้องเห็ดอันนี้เขาจะปิ้งป่นแซ่บ ป๊าด ดอกที่สองพี่น้อง อืมตกคักอะไรนี่ นี่งามงามงาม ดอกที่สามเออ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกสามเริ่มหนาวเลยเห็ดอันนี้ปิ้งป่นแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้เฮาคนหลายเขาจะสิเอาไปปิ้ง นี่ ไข่เดียวออกผู้เดียวได้ตัวนี้ มาหอบสวยกะหมานอยู่ พี่น้อง ฝึกอีกแล้วดอกนึงตัวนี้ นี่ จ้าอุ้ย ปะเลย พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ตัวนี้อยากบานๆนี่แหละ โอ้ย ปาโต ทุกคนพออีกแล้วพุ่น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  อ่าโต โอ้ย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  งานอยู่ดิพี่น้องดอกคืองามแท้ตัวน่ะ เห็ดไปลอยอยู่จ้ะทุกคนนี่นะ นี่เห็นนี่บ่นี่ คือเห็ดไปลอยเกี้ยงงามแท้ๆอันนี้ เออ พี่น้องนี่นะงามอะไรนี่ ปาโต คักอะไรพี่น้องเลย นี่ งามคักงามคัก อืม ไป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  ป้าสองดอกอันนั้นก็สีขึ้นคักอะไรพี่น้อง สีงามอะไรเพิ่น ไปไปไปอ่านี่นี่ไข่มันไข่มันเด้อ ไข่มันออกด้วยล่ะ นี่พี่น้องไข่มันนะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองนะบักใหญ่นี่นี่ นี่ อืม งามคักให้เด้อืม นี่ นี่พี่น้อง ไปลอยอยู่ป้านี่ ตัวนี้ดอกน้อยนี่ เห็ดเฟิง เห็ดเฟิงนี่ดอกงามงาม นี่ นี่พี่น้อง งามบ่จ้าพี่น้องมาหอดเทียงแล้วนี่
แม่ก็รักแล้วติ
มาหอดเทียงแล้วก็มาให้อีแม่ ให้อีแม่แกงมาเฮาสิแกงบ่แม่เฮาอยากไปหาอีกเลย นี่เบิ่งอีแม่เก็บพี่น้อง เห็ดระโงกอันข้าวเจ้าล่ะข้าวเจ้าเลาะก่อนเฮาหน่อยเดียวนึงเลย
โอ้ย
เห็ดคายหาป่นบ่แม่ เห็ดป่งภาษาลาวเอิ้นเห็ดป่งพี่น้องบางคนก็เอิ้นเห็ดไข่แหละ แต่เฮาเอิ้นเห็ดป่งเก็บเอาหน่อยแม่ นี่พี่น้อง
ต้องเอิ้นกูเพียงคือว่าแม่แม่
บ่ได้เข้าไปเอิ้นเจ้า
อ้าวไผซะ
ไผสู้เขาไปเลาะอยู่ป่าไปเอิ้นเจ้ามันซะ
บ่นะเอิ้นแต่ตอนจะลงตะปี
บ่เฮาก็บ่ได้เอิ้นเออเฮาเอิ้นให้เบิ่งเห็ด เฮาได้เห็ดในหนองสานสองดอกบักใหญ่เห็ดระโงกขาว
เฮ็ดเพียง
อันนี้ต้นทำอิฐนะ
เจ้าก็คนบ่ได้หาแล้วก็บ่จัก
เขาเจ้าบ่ได้หาแล้วถ้าสิเฮาสิไปเลาะเอามาเอากระต่ามาส่งเฮาก็สิไปอีก
โอ้กินแต่แม่ข้าวฮะ
เออ เจ้าบ่แกล้งบ่เฮ็ด
เขาเจ้าให้แกงก็แกง
เจ้าบ่อยากแกล้งก็อย่าเฮาก็อันนั้นอยู่
แกงปลาแดกก็บ่มี
บ่มีแล้วก็บ่แกล้ง
มีได้หมอสักกระเบือเกลือไปเอามา
บ่นะ
ไปเอามาให้แม่ตุกน้ำเดี๋ยวนี้สิได้ตุกน้ำ
แกงยังปลาแดกก็บ่มี ในซะนี่นี่เฮาได้สาวนี่นี่สองดอก
ป๊าด
ตัวนี้ดอกใหญ่ๆ
ไปตั้งแต่เช้า
ไอ้ดอกทับอิฐสองดอกทับอิฐเนี่ยแม่นบ่ว่าข้าสิจื้อบ่ผิดได้บ่หลายพี่น้องพอไปหน่อยหนึ่งไปเลาะเฮาไปในโนนนาเฮาเอง
ไปถึงเด้
กะ กะไกลเติบค่อยเลาะเนาะแม่นสินะ
อยู่หน้าแล้วได้บัดนี้เด้
พี่น้องเอ้ยบัดนี้กากะสิมาอยู่นาแบบปกติแล้วก็บ่ค่อยสิได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็ตอบบ่ไวพี่น้องบางทีก็หลายๆมื้อจึงมาตอบเพราะว่ามันบ่มีแบตโทรศัพท์พี่น้องแล้วก็สัญญาณอยู่นาก็บ่มีเวลาที่อัปคลิปพี่น้องอัปคลิปก็ขึ้นอยู่ปลายกกไม้ผู้ใดกกไม้สูงๆเอาอันเอาโทรศัพท์ใส่ถุงยางแล้วก็ขึ้นไปห้อยไว้แล้วก็แล้วก็อัปแล้วแล้วก็จึงเอาลงมาพี่น้อง
วาง